ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official ครับ ได้มาถึงที่การแสดงคืนนี้แล้วนี่ครับผม นี่ครับ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมนี่ฮะ คืนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะหกโมงเช้าแล้วครับผม ทีมงานรถตู้ทีมงานเอฟมินก็ได้มาถึงสถานที่การแสดงคืนนี้แล้วครับผม นี่ครับ นะ ไฟก็สว่างนะครับผมระดับติดๆครับ <laughs> ถึงแล้วครับผม มันยัง อันนี้อยู่นะฮะ มันยัง สลัวหูสลัวตาครับผม แต่ที่พักเยอะนะครับผมวันนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ครับปู่กับย่าครับอุ้ยเนาะพี่น้อง นี่ครับ เอาพี่ไว้สวยงามครับผม นี่ครับรูปนี้สวยมากครับ สวยงามครับ นี่ครับ บรรยากาศเนาะเช้าๆครับพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับ นี่โอ้พี่เอ้ยน้องเอ้ย สวยครับผม พื้นที่สวยมากครับ เนี่ย เดี๋ยวก็จะไปหาถามว่าจะนอนนี่หรือยังไง หรือบรรยากาศจะไปหา อ่าที่พัก ครับ นี่ฮะ ถนนไปศรีเมืองใหม่นะครับผมถนนนี้ไปพิบูลมังสาหารนะครับผมด้าน ด้านนี้ก็พิบูลมังสาหารครับผมส่วน ถ้าจะไปด้านนี้ก็ไปศรีเมืองใหม่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับทาง ทางเข้าคืนนี้นะการสนามทางเข้านะครับ นี่ฮะ ลานจอดรถครับ มันยังไม่สว่างจะมองอะไรไม่เห็นนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ คลิปแรกๆคลิป ต้นๆ คนที่มาถึง สถานที่การแสดงคือทีมงานรถตู้เอฟมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับโอ้ยแม่พี่เสดิร์ดเป็นไงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ฮะ ยังไงครับ อย่าลืมนะครับตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผมดันให้เป็นหมื่นๆเลยครับดันให้ได้หมื่นนะครับพี่น้องฝากกดติดตามหน่อยครับช่องน้อยๆไปไว้เป็นดวงใจของพี่น้องสักหนึ่งช่องนะครับผมสาระบ้างมาสาระบ้างก็ดูไปเถิดพี่น้องเนาะติด <laughs> เนาะ ขำๆครับพี่น้อง ครับฝากกดติดตามหน่อยครับ นี่ครับ เป็นเป็นช่องที่ว่าชอบถ่ายทั่วไปครับผมถ่ายได้ทุกอย่างครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ครับผม มันมืดนะครับมันจะมองไม่เห็นอะไรครับต้องสว่างแล้วจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับ นี่ฮะ ก็อยากถ่ายหลายๆคลิปครับผม มันยังมองไม่เห็นครับผม นี่ก็เอาสว่างหูสว่างตาเนาะพี่น้องเนาะ ถ่าย นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆต้องดูช่องของบ่าวสนลำเพลิน Official ที่การแสดงต่อคืนต่อวันครับผมหน้างานเจ้าแรกเจ้าเดียว คือช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผมเป็นคนขับรถตู้แอดมินสาวน้อยนะครับผมจะรายงานสดๆต่อวันต่ออะไรนะครับผมตอนเช้าครับผมที่ว่าเราจะรู้ว่าเออวันนี้เราแสดงอยู่ที่ไหนตอนเช้าเราเดินทางถึงตอนกี่โมงครับวันนี้เราอยู่ พิบูลมังสาหารนะครับผมอำเภอ อำเภอบูนพิบูลมังสาหารครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับผมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่ฮะ มันยังเช้าผมก็มองอะไรไม่เห็นนะพี่น้องนี่ฮะ ครับเล่นอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับผม บรรยากาศดีไหมฮะ เช้าๆครับพี่น้องโอ้ยเนาะ ที่นอนเยอะแยะครับพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดดีครับ ช่องบ่าวสนนี่ได้ก่อนใครเลยครับผม เบิกเลิกเบิกยามก็ต้องช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ฮะ วันนี้เราอยู่ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบอยู่พิบูลมังสาหารนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหมอลำเพลินเงินล้านครับผมโล่พระราชทานนะครับผมนำทีมโดยบอสโจน้องอุ๋งอิงน้องฮักแพงและก็ทีมงานสาวน้อยทุก เต็มวงครับผมวันนี้ครับ นี่ฮะ มา ต้องมีลำถวายกับปู่กับย่านะครับโอ้ยขนลุกสู้เลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ นี่ครับสาธุ สาธุบุญนะครับสาธุสาธุบุญนำกันเด้อครับผม นี่ครับว้าพี่น้อง เป็นอย่างไร โอ้ นี่ครับ วิวทิวทัศน์ดีนะครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยถ่ายรูปนี่สวยมากครับพี่น้อง เนี่ย ครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยครับช่วยดันดันให้ได้หมื่นนะครับพี่น้องเนี่ยฮะนี่ฮะวิวธรรมชาติช่วงอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม นี่ครับ เนี่ย โอ้พี่น้อง